วันนี้จะมาสอนวิธีการเล่น f e l e t Void Carry แบบใหม่แบบ Yatoro ไม่ออกคอนสายฟ้าไม่ออก Berserk ไม่ออก Midas ออกเป็น Helm of the Dominator แทน มันดียังไงก็คือตอนต้นเกมอ่ะมันไม่ต้องซื้อแทงโก้เยอะซื้อแค่เซตเดียวแล้วก็ขึ้นเป็น Helm ได้เกราะบวกสี่ เอช พี Regen บวกสี่สามารถยืนอยู่เลนได้สบายๆเกมนี้มันเจอแมกนัสกับทัสด้วยถ้าสามทัสมันเป็น Physical Damage ไงพอมีเกราะเยอะไอ้ tag team มันก็ตีไม่เข้าเดี๋ยวจะมาบอกว่ามันดียังไงตอน ได้แล้ว อันนี้เล่นเล่นปกติเลยไม่มีอะไร เพราะว่ามันจะเล่นไปเรื่อยๆ ฟาร์มแล้วก็รอได้ Helm แต่ถ้าจะเห็นเงินเงินก็แบบเท่าๆกันเลย ก่อนที่จะได้ Helm นะ นี่ไม่ได้ค่าตัวหนึ่งเพราะเพื่อนมา gank แต่พอได้ Helm แล้วอะวิธีใช้ก็คือเหมือน Midas เลย มันออก Helm มาใช้เหมือน Midas ทุกๆ cooldown อะกดใส่ creep ตัวใหญ่ ก็จะได้เงินค่าเหมือนได้ค่า creep ตัวนั้นแล้วก็ไวเหมือนกด Midas ใส่อะแต่ Midas มันจะได้ร้อยหกสิบโกแล้วก็ได้เวลคูณสองจุดหนึ่งแต่อันนี้จะได้เวลได้เงินเหมือนปกติ แล้วส่วนส่วนเวลมันไม่แชร์กับเพื่อนด้วย มันมันเป็นเหมือน Midas อะ Helm cooldown แค่สี่สิบห้าวิ Midas cooldown หนึ่งร้อยสิบวิ สามารถทำให้ยืนเลนได้เรื่อยๆอะแล้วก็เอาป้อมอีกฝั่งได้ด้วย เอาไปบวกก็ได้ วิธีฟาร์มมันก็ฟาร์มไปคู่กับ Helm ฟาร์มไวกว่านะออก Power Trade กับ Berserk อีกถ้าเป็นโดยปกติเงินเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย ก็เหมือนออก Power Trade กับ Morbid Mask มา สองอย่าง แต่มี Helm ฟาร์มไวกว่าอีกเลือดไม่มีทางต่ำด้วย เอช พี Regen มันเยอะเนี่ยอันนี้ cooldown แล้วมันก็กดใส่อันนี้ ฟาร์มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เพื่อนมา gank ก็มี damage เพิ่มเพิ่มขึ้น damage จากไอ Helm creep ถ้าปกติอย่างเงี้ยไอ้วอยมันยังฟาร์มเป็นเชียนไม่ค่อยไหวด้วย อันนี้ฟาร์มได้ชิลเลย Helm มาใหม่ฟาร์มอันนี้เสร็จแล้วก็ไปกด Helm อันนี้ อันนี้ได้ creep เลยเก็บไว้ creep troll มันเอาป้อม damage ป้อมได้ไว เงินเริ่มฉีกคนอื่นละ ดูโกงไปเลยสิบสองนาทีหกพัน ที่ damage ป้อมพอละ เอา creep ใหม่ ไอ้ป้อมได้เฉยวอย โอ้เดี๋ยวเล่นวอยมัน เล่นฟาร์มเรื่อยๆแล้วก็รอโคโนบวกแต่อันนี้มันไม่ได้สนเลยเลยมี Helm แล้วก็ฟาร์มสิบสามนาทีเจ็ดพัน เนี่ยแล้วก็ใช้ทุกๆ cooldown จับ creep ฟาร์ม Ancient ก็ไหว มันก็เอา creep Helm มาฟาร์มด้วย หลังจากนี้ก็ออกเป็นปกติเลย Maelstrom เอ็มจอเนีย บี เค บี แค่ออกมาเร่งฟาร์มเหมือนออกเป็น Midas อะ ทำให้เล่นสบายด้วยลองลองไป